ไปอีกแล้วพี่น้อง รอบเก้าโมงสิบโมงฝนตกอีกแล้ว สบายดีพี่น้องผมขอบสองบ่าวชัยครับพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ตอนนี้ฝนมาอีกแล้ว เฮาสิไปเบิ่งอีกคือเก่าแล้วว่าสิเป็นจังใด ไป ฝนตกพี่น้อง ตอนนี้เปียกไปหมดแล้ว เฮาใส่เอ กุ๊บ หรือว่าหมวกนั่นเอง บังโทรศัพท์เฮา ไปซื้อล่มบ่ทัน เราได้เตรียมกัน เปิดได้ก่อน เอิ้นว่าใส่ชุดเสื้อกันฝนปิดอยู่ หึ ปิดอยู่
ปิดประตูแน่ว่า
จะของ <laughs> ทุเละทุเลากันนะ อือ แห้งมาอีกแล้วเลย เพื่อน มันตกแห้งกว่านี้นะสิได้ถอดเสื้อกันฝนแล้วมาตุ่มโทรศัพท์ไว้ พี่น้อง เราขาดคันนิ่งไว้แล้ว รอบนี้สิบ่เป็นของเฮาแท้บ่ป่าเนาะ สิเป็นแต่ของเขาบ่ คันรอบนี้ก็ยังบ่เป็นของเฮาก็ มีทางเดียวแล้วคือมานอนเผาเอาอยู่ในนี่ ป่าก็เริ่มลงหลายแล้วพี่น้องว่าบ่ว่าแต่เริ่มได้ลงแล้ว บ่ว่าสิเป็นทางใดก็ตาม ป่าลงแล้ว ภาพก็สิสั่นสิเบลอจักหน่อย ไปแล้ว อ้าว งัวบ่ได้เถอะ งัวเขาป่าบ่ <coughs> ผูกก็ได้เนาะ
ตัวเดียว
ผูกแล้วมันของ นี่ได้ตัวหนึ่งจะบ่เห็นมัน มันของหรือจังได แล้วผูกไว้บ่ งัวของป้าแม่บ้านบ่ โอ้ เธอตกเม็ดใหญ่ได้บ่ บ่ได้มีฮอดสองดอกแสงแดดอิหยังเลยได้พี่น้องวันนี้ ฝนหยาดมาใส่เป๊ะๆ เป็นจังไดเธอ เห็นมั้ยเห็นมั้ย โอ้ย ปลาโถปลาซิวบ่อ้วน ปลาโถ เฮ้ย ปลาขี้นอนพี่น้อง หมู่เพิ่นได้แต่ปลาใหญ่เฮาได้ปลาซิว อืม ปลาซิวลอยในน้ำรวมรวมโอ้ โอ้ อืม มัน มันมันลอยขึ้นมันแล้วบ่ตัวใหญ่นะเธอ เออเธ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 อเออเออปลาซิวนะ เออ ไอ้น้องปลาซิว ลอยลงลวงอยู่ เออมีแต่ปลาซิว นั่นเจ้า อ่า ปลาซิวปลาซิว นั่นเจ้า อุ้ย หัก เอาไปเฮ็ดนั่นได้กินพี่น้อง บอกแน่พี่น้อง เฮ็ดจังได้กินปลาซิวนี่ เห็ดปลาแรกพี่น้องเห็ดปลาแรก แล้วเนาะบาน
เปียกหมดแล้ว
หืม มาเบิ่งดูเฮ้ย บ่เห็นตัวใหญ่เนาะ
แม่เขาเอาไปเบิดแล้ว
ตัวใหญ่นี่เจ้าของเขาเอาไปก่อน <laughs> คือเราใส่ว่าแล้วเราต้องมานอนเผาเอา จังสิได้ งั้นเพิ่นเอาง่ายลงมาเพิ่น เบิ่ง ว้าปลาซิว
งามดีเนาะ
มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง รู้ลอยอยู่ อ่าเธอจะไปเห็นอะไร
เอาไปเฮ็ดไปแล้ว
เห็ดปลาแดกเนาะ เออ
เฮ็ดไอ้สวย
ถ้ามีทางเดียวคือว่าแล้วต้องมานั่งเผาอยู่นี่ เฮ็ดตูบน้อยไว้ในนี่ละ รอเอา เห็ดปลาแดกงามพอมันบ่ได้มีขี้เหงื่อเด้นะเก่งลอยๆอยู่เด้ ลงไปแบบมีแต่ป่าเด้บ่ได้มีขี้เหงื่อ
เอาของมาให้แม่
ไป ไปพี่น้องไปเดี๋ยวไปรุ่นอีกพี่น้องลอย ได้แต่แยงน้อง <laughs> อะโก อืมเอาไปให้ได้มัดไว้ไหมบ่ ได้ยังกระปู
ปลาซิว
มันเน่าเลยเธอทิ่มเสียเธอต้องใส่หรอกก็ไว้ โอ้ยฝน ฝนฝนพี่น้อง
น้ำมันแห้
ไปไป มาแล้วหลังจากที่เฮาสิ พ้นผัดเช้าพี่น้อง แล้วก็สิเข้าบ้านก่อนพี่น้องจะเอาไปเข้าปลาไปให้แม่เฒ่าเพราะว่า อ้วนเฮ็ดปลาแดกบ่เป็น แน่นี่ปลานะก็งามอยู่ได้ล่ะ ปลาซิวน่ะเกลี้ยงอ้อยๆอยู่ แล้วก็อุปกรณ์เฮาสิเข้าไปสากแบตอีก เพราะว่าเที่ยงหน้าน้อยเฮามีแต่แบต มีแต่ไฟอันน่ะ มีแต่ไฟดัง มันบ่มีไฟฟ้า ลงมา ใช้โทรศัพท์เปลืองแบตกระดอกกระเดียสองเครื่องนี่ก็ มือหนึ่งสองหรือสามสามสี่เทื่อ เที่ยวเข้าแต่บ้าน <laughs> อันนี้ น้ำมันรถ
นั่นแหละ ส่วนเขาไปอยู่บ้าน
น้ำมันรถเฮาน่ะเติมมาน่ะบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง
ส่วนเขาไปอยู่บ้าน
เข้าไปไอ้ แทน ชาร์จแบตแล้วก็นี่เด่นน้ำมันก็เพิ่นน้ำมันน่ะ
ตัวน้อยๆโอ้ย
ใช้อิหยังเอามาเบิ่ง
ซ้ำนิ้วก้อย
ปลาคอบ่
เออ
นี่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 น้ำมันเฮาก็ได้เหลือขีดเดียว อาก็พอแต่เป็นลูก ไปพี่น้องปะเดี๋ยวเขาไป บ้านก่อนพี่น้อง ไปปะ ไหวบ่มื้อนี้ขับรถเข้าบ้านผัดฝนตกอีก เจ้าเอ้ย ไปแล้ว
พาไปเบิ่งน้ำตา
สิพาไปเบิ่งน้ำตาลแล้วสิพาไปแลดตาลแล้วเบิ่งขับรถนี่ <laughs> สิพาไปเบิ่งตาลแล้วสิไปแลดตาลแล้วเนาะพี่น้อง คันเจียวไว้ก็มันสิเน่าโพดแม่เฒ่าเราสิออกมาจักเราสิออกมาหรือบ่
เรานอนเราบ่ได้นอนบ่
บ่เมื่อคืนเราไปลัดป่า เราอาจสิบ่ได้นอนเราก็ได้นอน
คืนก็ได้ถ่ายให้เบิ่ง ไปแล้ว เด้นะน้ำตาลลัด
อ้าว
เห็นตาลลัด
น้ำตาลลัดบ่มันท่วมจะบ่ขนาดนั้นมันแย่ฮอดที่บ่
เด้นะ
ที่แล้วเนาะเขตมันเนาะ
เออ ถ้ามันท่วมมันท่วมบ่ได้ทาง
ถ้าแม่นว่าอัน แม่นว่าตกอีกหนักๆนี่ห้อยได้เจ็ดกิโลได้พี่น้องท่านนี้
อ๋อตาดลัด
อันนี้อันไหน ตาดสามแยก
ตาดเมฆเถอะ
อันนี้บ่ตาดเมฆนะ
เออป่าเราว่าตาดเมฆตาดเมฆแล้ว
อ๋อ เราก็บ่เคยฮู้เราก็บ่นั่นดอกว่านี่บ่ตาดเมฆ
เมฆ
เมฆ
เออ
ไปแล้ว
มันมี มันมีตาดเมฆกับน้องเมฆ
ตัวใดน้องเมฆ
น้องเมฆอะน้องของนาหน่อยฮะเด็ก
<coughs> ไหวอยู่บ่นี่ครับ
พ่อเฒ่ากระจุก
บ่ ไหวอยู่บ่ขับรถปลาเค็งนี่มันออกบ่แล้วบ่เจ้า มันดิ้นอยู่ดองๆเอ้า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 
ออกไปยัง
<laughs> โอ้ยแล่นแฮงอะเลียรอได้
เลิก
ใครแต่โทรศัพท์บ่หลุดมือพี่น้อง โอ้ เล็ดเล็ดแห้งเลยพี่น้องใครแต่มันบ่หลุดมือสำบายเนี่ยมันนี่นะเฮาเฮาเป็นผู้ขับ
เป็นผู้ขับ
เฮาเป็นผู้ซ้อนเด้เฮาเป็นผู้บังคับ มือเดียวนี่แล้ว โอ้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  โอ้โอ้ เอาดีๆเด้อเธอ เธออย่าเฮ็ดเล่นนะ
ดีนั่นแหละ
โอ้ วุ่นวายแท้ใดใส่เลขหยังเลย
เด็กสอง
มั่นใจใช่บ่นี่นะ มั่นใจใช่บ่นี่นะ อย่าได้
แต่
โอ้มั่นใจร้อยอยู่บ่
คะแนนยาวขาลงขนาด
เอาคันข่อยเอาขาน้อยก็สิเอาลงในได้บาด
ผมมักเอาขาเวลามันเจอกันยังมันต้องเอาขาลง
โอ้
กันเอาขาลงแล้วเขาขึ้นบ่ได้
อืม แนวมันแหละ แล้ว ยามนี้เนาะมันฤดูฝนเด้ หนทางก็คือกันเบิดนั่นแหละทางใดก็
เนี่ยปลามันอะไร
โอ้ มันก็จะงามอันนี้เนาะ ไอ้โอ้โธ่เสียงหยังมันคือหินบ่
ไม่
แล่นใช้รถนั่นไหน โอ้ ว่ามันปีกแตกบ่ล่ะบ่
ก่อน
เลี้ยวบนหนทางพุ่นพี่น้อง
วันที่คน
บ่ไว้ใจ ข้อยบ่ไว้ใจเจ้าข้อยก็เว้าอีหลี
ว้าว ไผนั่งอยู่ท้ายน่ะบ่ไว้ใจคนขับทั้งนั้นแหละค่ะ
โอ้แต่ว่านางขับรถ เร็วเด้อซิ่งซิ่งกว่าเฮาอีก
ไปเตื้อยเตื้อย
อ้าว เฮามันบ่ชินทางเนาะ เฮากำลังมาอยู่
ว้าวอยู่สองปีแล้วค่ะ
สองสองปีแล้วบ่
เอ้ย้
โอ สองกับสองเนาะ
สองปีเลยที่ทำข่าวสองกำลังรีวิว
แต่มันบ่เรื่องทางเนาะ
แม่นดอก ตายนั่นน่ะ
โอ้วัดไปหม้องนั้นเนาะเจ้าสิเจอ แม้แล้วแถวนี้มันบ่ได้ มันบ่ได้ถึงขั้นว่าเป็นขี้ตม มันเป็นหมากขี้หินแห่
มันแห่แล้วแหละ
มันเป็นหินแดงดินทางแดงเนาะ ดินแดง ป่า จะไปต้นภูมิแห้งนะป่ามันสิบอดแม่เฒ่า
ตายก็ตาหาเลย
เอาไปเลี้ยงงัวบ่แล้วนี่ ยามนาเนาะ บ่มีผู้ใดอยู่แล้ว ไผสิอยู่
ข่อย
ยาวอย่างเดียวหั่น
ข่อยนะ
แน่มันมันถึงน้ำแล้วมันก็เซา
เรา
เบรกมันได้เพราะมันดังเงี้ย
แน่มันคิดโอมมา
มันขี้ดินอมแล้วก็
ของแนวเจ้าบ่ล่างมันจะเถื่อ
มันก็เป็น
สาโคกใช่ไหม
โอ้คือ สิ่ง ก็บ่ ไกลคือบ่ไกล อันสิว่าไกลก็บ่ไกลบ่ไกลก็คือไกล อันอันย่างอะก็โห
เก้านาที
เติบ เติบหนึ่งพู้นแหล้ว
ขี่รถก็ห้านาที
อันย่างอะนะ ย่างอะนะประมาณ สิครึ่งชั่วโมงพู้นใด
ห่วยไว้ได้หยังบ่ค่อยไปย่างแม่นค่ะ
เอาอีหลี เจ้าเคยย่างออกอยู่บ่
เลย
ฮอดแล้วไม่มีคนอยู่
โอ้ <laughs> ทางของเรือน
บ่ให้ลงอีกบ่ ไปแล้วแม่เฒ่าเรานอน เฮาบ่ได้ขึ้นไปดอกแม่เฒ่านอน หลังนี้ก็ นี่แหละที่ ของ เมียเฮาหรือว่าของแฟนเฮาที่เฮ็ดไว้แต่บ่ทันได้รู้จักกับบ่าวชัย ยังบ่มีหยังสานต่อดอกเนาะ เอาล่ะพี่น้องก็จะได้ปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ขอบมกขอบใจ บ่ทันมีสานต่อบ่ทันบ่มีเงิน ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยด้วยพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี